มาครับผมจากคอมเมนต์นะฮะว่ามีคนอยาก ให้เล่น hard แบบไม่มีตัวต้นเงิน โหมด hard โหมด hard ใช้แค่2ตัวก็พอครับโหมด hard คูณ2นะ hard ขอให้มีไอ้ ต้นมะพร้าวต้นปาล์มเนี่ย ลากไปเลย ปล่อยเลยครับ วางเหมือนเดิมวางเหมือนเยื้องๆกันเหมือนเดิม แล้วก็อัพให้เวล4เวล4เวล4แล้วก็ลงต้นมะพร้าว เวล4สัก2ตัวก่อนก็ได้2ตัวหน้าก็ได้ ไหวไหมไหวไหมไหว เวล4แล้วนะอันนี้อีกตัวหนึ่งเวล4 wave ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย wave ที่9ยังได้อยู่อัพสักเวล3เวล3ก็พอแล้วก็ลงต้นปาล์มเลยลงให้ทั่วเลยฮะ แล้วก็อัพไปเรื่อยๆ wave ที่14แต่ถ้าไม่อยากให้มันรอดมาตรงนี้ก็ระแวงหน่อยก็อัพไปเลยเวล4ทีนี้ก็สบายละ เวล4 wave 17แล้ว โอเค แล้วก็วางมาเลย ยังไม่ต้องอัพก็ได้วางไป เวฟที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย อย่างน้อย3ตัว วางสัก3ตัวก่อนก็ได้นะ เราค่อยอัพ มาแล้ว คีย์สำคัญ แล้วก็อัพไปเลยครับ สแปมไป 3ต้นก็เวฟ20ก็เอาอยู่นะ ง่ายๆ สบายๆ สแปมไปเรื่อยๆครับ สแปมไปเลย วางไปเยอะๆ ไหวไหม สบาย อึบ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  ต้นปาล์มนี่มัน OP มากนะ จริงๆเนี่ย วงมันกว้างมากเลย อะไร 32ถ้าใครยังไม่มีพวกโกเลม พวกตัวดีๆนะ โรเลเซอร์ ต้นปาล์มอะไรแนะนำ ของดี ครับ โอเคหมด พอดีอ่ะ ประมาณ5นาที6นาที จบ hard ครับผมนี่เรียบร้อย6นาที800ใช้แค่ farmer กับต้นปาล์มแค่นั้นพอ2ตัวก็ win ได้ครับผมสบายๆเหมือนเดิมนะวาง farmer 3ตัวก่อนแล้วค่อยอัพให้เวล4แล้วก็ stack ต้นปาล์มเลย stack เริ่มจากมุมนี้ก่อนนะมุมตัว Y เริ่มจากค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆ โอเคครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บาย